สวัสดีครับ แม็กซ์จาก BasketBros นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาถึงนะฮะ ในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ รองเท้าของ LeBron James ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ หลายๆคนเนี่ยนะน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าผมแบบโอ้ย ใส่ขิงในเพจตลอดเวลา นะฮะ ก็อย่างว่าติ่ง LeBron อย่างเราอะเนาะเราก็ต้องขอเป็นคนแรกใช่ไหมอ่ะ มา นี่คือ LeBron สิบแปด เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ LeBron สิบแปด นะครับ ตัวนี้เอ่อชื่อสีว่า Empire Jade นะครับ Empire Jade ตัวนี้เหมือนถ้าใครไม่ได้อ่านที่เพจเนาะก็จะผมก็ขอเล่าสตอรี่มันนิดหนึ่ง นะครับ เอ่อแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวนี้ได้มาจากราชวังต้องห้ามของราชวงศ์หมิงนะครับที่กรุงปักกิ่ง และอีกที่หนึ่งก็คือราชวงศ์ชิงนะครับที่เมืองเอ่อเฉินหยาง นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีความเป็นแบบจีนๆอย่างเห็นได้ชัดเนาะไม่ว่าจะเป็นตรงลิ้นที่มันทำเป็นลายหยก หรือว่ามีแบบพู่ประดับหยกตัวนี้แถมมากับตัวรองเท้า นะครับ ก็เอ่อเป็นอันนี้เป็นสี pre-heat เนาะเป็นสี pre-heat ก็คือมันออกก่อนที่จะวางขายตัว general release นะครับซึ่งตัวนี้ผมใส่เอ่อเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับแล้วเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันใหญ่เกินไปนะครับถ้าใครที่ติดตามเรามา ระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่าผมอะเท้าจริงๆคือ สิบจุดห้า แต่ส่วนมากผมใส่รองเท้าเบอร์สิบเอ็ด เพราะว่ารองเท้าสมัยนี้มันค่อนข้างบีบเนาะแล้วเราเป็นคนเท้าบานเราก็เลยต้องเผื่อจุดห้าขึ้นมา แต่ตัวนี้พอเผื่อจุดห้าขึ้นมา มัน ผมว่ามันใหญ่เกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นที่ด้านข้างหรือว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันเหลือเยอะทำให้ไม่สามารถแบบใส่ performance ได้อย่างเต็มที่ดังนั้นผมก็เลยเอาตัวนี้มา นี่คือ James Gang นะครับสี James Gang เอ่อตัวนี้ผมใส่ตรงไซส์เลยคือ สิบจุดห้า และเป็นตัวที่ผมเอามา เอ่อใส่ performance อยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าใครที่ติดตามเพจเราก็จะเห็นว่าผมแบบ อวยตัวนี้มากเลยว่าแบบ LeBron สิบแปดนั่นเป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะฮะ ส่วนตัวผม นับตั้งแต่รุ่น สิบเอ็ด เป็นต้นมาเลยนะ สิบเอ็ด คือใส่ดีใช่ แต่ว่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ผมถูกใจที่สุดคือตัว สิบแปด ตัวนี้นะครับแล้วก็รองลงมาคือ LeBron สิบหก อ่าถามว่า ทำไมเป็นเพราะว่า LeBron สิบสอง ถึง สิบสี่ ผมไม่พูดเลยแล้วกันตัดทิ้งไปเลยอันนี้แบบลืมไปเลยในสารระบบ สิบห้า สิบห้า เหมือนจะดี เออแต่ว่าผมรู้สึกส่วนตัวที่ผมใส่เล่นน่ะ ผมรู้สึกพื้นมันลื่นมากนะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูเทปเก่า จะเห็นว่าผมแบบด่าสับเละเลยตัวนี้ <laughs> แต่ สิบหก เนี่ย ตอนแรกผมก็แบบ โอ้โห ตื่นเต้นกับมันมาก มันใส่ดีจริงๆ สิบหก แต่ สิบหก เนี่ย ด้วยระบบ cushion ของมันอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบที่แบบมันเด้งแบบมันพุ่งไปข้างหน้าแรงมากนะครับทำให้บางทีด้วยสไตล์การเล่นหลาย ๆ อย่างของผมอ่ะ ผมไม่สามารถควบคุมแบบแรงที่มันพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างเดียว เออ ไม่ว่าแบบเราจะแบบเหมือน side step ออกมาหรือว่าอะไรเงี้ย เออ มัน มัน มันควบคุมค่อนข้าง มันควบคุมค่อนข้างยาก แล้วก็ upper อ่ะ มันแข็งและเป็นทรงเกินไปสำหรับตัว Battle Knit สองจุดศูนย์ นะครับ เอ่อ พอมา สิบเจ็ด ตัว สิบเจ็ด เหมือนผมไม่ได้ทำ review เนาะ แต่ว่าผมก็มีใส่ performance มาแล้ว สิบเจ็ด เนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์ผมเลย เพราะว่าระบบ cushion ของมันอะทั้งหนาทั้งสูงจากพื้นทำให้ผมไม่รู้สึกถึง court feel ดังนั้นเนี่ย คนที่เล่นด้วยปลายเท้ามากๆอย่างผมอะมันพอไม่รู้สึกถึง court feel เราจะรู้สึกเหมือนแบบ เราจับจังหวะตัวเองไม่ถูกว่าเราควรใช้โดดยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันก็เป็นรองเท้าที่ระบบรองรับแรงกระแทกเนี่ย ดีมากๆ ผมจะเอาไว้ใส่เวลาที่ผมแบบเหมือนปวดเข่าอะไรเงี้ย เออ ก็จะใส่ตัวเนี้ยเพื่อมาเหมือนพักเข่า อ่ะ แต่ สิบแปด ไม่เหมือนกันนะครับ สิบแปด เป็นตัวที่ลงตัวที่สุดสำหรับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ traction ก่อนดีกว่า traction ของ LeBron สิบแปด นะครับ เอ่อ มันก็จะเป็นลายเหมือนแบบเป็นลายเพชรๆเนาะ เป็นลายแบบข้าวหลามตัดใช่ไหม ช่วงหน้าเท้าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความหนึบที่ดีเลยนะ หนึบในเลเวลเดียวกับ LeBron สิบหก เออ แล้วก็มีความทนทานในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราใส่เล่นที่สนามปูนขัดเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ปูนหยาบอะผมรู้สึกว่าตัวยางมันมันอาจจะอ่อนเกินไปในในแบบเนี่ยตรงเส้นตัดของมันอะอ่อนเกินไปนะครับทำให้ถ้าเกิดเราไปใส่เล่นปูนหยาบอะมันอาจจะหักหรือว่ามันอาจจะฉีกได้นะครับ แต่ว่าตรงส้นเนี่ยสามารถใส่ลุยปูนหยาบได้เลยนะ เพราะมันทั้งแข็งทั้งแบบทั้งแข็งทั้งหนา แต่ผมไม่ค่อยได้ลงส้น ผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแบบมันมันมันหนึบหรือไม่หนึบอะไรยังไง แต่ช่วงหน้าเท้าครึ่งเท้าหน้าเนี่ยดีเลยนะครับหนึบมากๆ ถัดมาเป็นเรื่องของ cushion นะครับ cushion ของ LeBron สิบแปด จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกัน สาม ระบบโทษที ระบบแรกคือ full length zoom นะครับ full length zoom เนี่ยเขาก็จะวางยาวตั้งแต่หน้าเท้าจนมาถึงส้นเท้าเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้วางเนี่ยผมว่ามันจะวางแบบ กึ่งกึ่ง top load กึ่งกึ่ง bottom load เออ ก็คือช่วงหน้าเท้าเนี่ยติดพื้น แต่ก็อยู่ใต้เท้าเราแบบมีแค่โฟมไอ้ Cushlon ตรงกลางเนี่ย วางบางๆเอง ดังนั้นเวลาที่เราเหยียบอะ feel มันจะเหมือนแบบ ถ้าใครเคยใส่ Why Not ศูนย์ หนึ่ง หรือว่า เค ดี สิบสอง เค ดี สิบสาม ที่เป็น Strobel Board เนี่ย จะเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย คือเราจะรู้สึกถึงซูมแบบชัดเจนมากๆนะครับ เอ่อส่วนระบบที่ สอง ก็คือ Zoom Max ที่ส้นเท้านะครับ ก็คือมาตั้งแต่ตรงช่วงกลางเท้าจนถึงส้นเลย อันนี้ก็มาจาก LeBron สิบเจ็ด ทั้งก้อนเลยนะครับ แต่ว่ามันมีจุดพัฒนาก็คือว่าไอ้ตรง Zoom Max ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปเกือกม้า ถ้าเกิดว่าเรามองจากด้านบนนะ มันจะเป็นลักษณะเกือกม้า แล้วเขาเอาตรง full length Zoom ตรงเนี้ยมาวางทับไอ้ตรงที่เป็นจุดเว้าตรงส้นพอดี นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราเหยียบตรงส้นเท้าอะครับ เราจะเหยียบโดนซูมก่อน แล้วก็ลงมาถึงตรง max air เสร็จปุ๊บแรงดีดอะมันก็จะดีดกลับมาจาก max air ขึ้นมาที่ส้นเท้าเราทำให้แบบ นอกจากเราจะได้เรื่องความนุ่ม เรายังได้เรื่องความดีดกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ตรง midsole ตรงนี้นะฮะสีขาวๆเนี่ย ตรงนี้เป็นโฟมที่เรียกว่าเอ่อ Cushlon นะครับ Cushlon ก็ลักษณะคล้ายๆ Phylon แต่มีความนุ่มมากกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มอะ <laughs> เออระบบ cushioning ของตัวนี้แบบดีมากๆ ดีจริงๆนะครับ แล้วใครที่ชอบเล่นปลายเท้าอย่างผมอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกถึงซูม เราได้ court feel แบบมันควบคุมได้ง่ายอ่ะ เราอาจจะไม่ได้แบบแรงดีดมากเท่ากับ LeBron สิบหก นะครับ แต่เราก็จะได้แรงดีดบวกกับการควบคุมลักษณะปลายเท้าของเราชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วควบคุมได้ดีขึ้น ส่วนตรงส้นเนี่ย ผมลองแบบเหยียบเหยียบลงไปแล้ว เทียบกับ LeBron สิบเจ็ด ที่ว่าเราจะได้แค่เรื่องความนุ่มอย่างเดียวอะตัวเนี้ยมันจะมีแรงดีดกลับขึ้นมานะครับ ที่แบบมันใส่แล้วรู้เลยว่ามันแตกต่างกันระหว่าง สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะครับ เป็นเป็น cushion system ที่ผมว่าแม่งลงตัวมากอะตัวเนี้ย ผมแบบชอบสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาที่เรื่องของ material นะครับ material ของ LeBron เนี่ย หลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบจัดเต็มแน่นอนนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Knitposite สองจุดศูนย์ ก็คือพัฒนาต่อมาจาก สิบเจ็ด ที่เป็น Knitposite หนึ่ง นะครับ เพียงแต่ว่านอกจากมันจะเป็น Knitposite จาก สิบเจ็ด เนี่ย เขาบอกว่าเขาเอา upper ของ สิบห้า สิบหก บวก สิบเจ็ด มารวมกันเป็น upper ของ LeBron สิบแปด เออ แต่ผมอะไม่ค่อยเห็นความความเป็น Knitposite ของ สิบเจ็ด เท่าไหร่ ผมจะเห็น สิบหก และ สิบห้า มากกว่านะครับ ตัว upper ด้านหน้าธรรมดาเนี่ย มันจะคล้ายๆ สิบห้า ที่มีแบบเป็นเส้น knit ถักแบบแน่นๆ หนาๆ แข็งแรงนะครับ ถัดมาที่ สิบหก เราก็จะเห็นจากไอ้ตรงที่เป็นเหมือนแบบรูร้อยเชือกของเขาอะ่ะ ก็ ดูแข็งแรงเป็นทรง เออ ส่วนตรงจุดอื่นๆเหรอ อ่ะ ตรงส้นเท้าอย่างนี้เขาก็เอาเป็น neoprene คือ upper ของ LeBron สิบแปด นะครับ แยกออกเป็น สองชิ้น คือช่วงหน้าเท้าเนี่ย เราจะเห็นตรงปีกเนี้ยขึ้นมา กับช่วงส้นเท้าที่เราอาจจะเห็นว่าแบบเป็นปีกเนี้ยยื่นขึ้นมา กับตรงที่เป็น neoprene พอสองจุดเนี่ยมันมารวมกันใช่ไหมฮะ มันก็ลงตัวแบบประหลาดประหลาดพอสมควรทีเดียวนะฮะ คือใส่แล้วเราไม่รู้สึกสะดุดอะว่าแบบเอ้ยข้างหน้าชิ้นหนึ่งข้างหลังชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย เหมือนมัน blend เข้าด้วยกันแล้วมันใส่แบบ พอดีสบายๆนะครับ นอกจากนั้นเอ่อเราก็ยังมีเหมือนแบบตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจมันเป็นพลาสติกแข็งแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ มันเป็นยางที่ขึ้นรูปมานะครับ มันก็จะรันยาวตั้งแต่ส้นเท้าเนี่ยจนมาถึงช่วงกลางเท้าเลย ครอบมาทำหน้าที่เหมือนเป็น heel counter นะครับ ชิ้นหนึ่ง ก็เอ่อถามว่ามันล็อกดีไหมตัวนี้คือล็อกแบบล็อกสุดๆเลย ส้นเท้าไม่มีสะบัดแล้วก็ไม่มีหลุดออกจากจุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงส่วนของ heel counter ตัวนี้มันแบบมันขึ้นทรงมันขึ้นรูปมาแล้วมันล็อกพอดีเลยนะครับ ส่วนจุดที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นห่วงกันก็คือตรงลิ้น เนื่องจากลิ้นตัวนี้สูง เขาก็จะสงสัยกันว่าเฮ้ยพี่มันบีบหรือเอ้ยลิ้นมันบาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเนี่ยดูลิ้นเดสูงแบบสูงจริงๆนะฮะเอ่อวัสดุของลิ้นผมอธิบายก่อนไอ้ตรงจุดที่จะสัมผัสกับกับตรงหน้าแข้งเราเออมันจะเป็นคล้ายๆกับหนังสังเคราะห์ประเภทหนึ่งที่มันไม่รำคาญอ่ะมันมันมันเนียนเนียนนุ่มๆหน่อย แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยมันเป็นพลาสติกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้สัมผัสแบบสัมผัสดีแล้วก็ไม่เป็นรอยนะครับ คืนตัวได้ดีเออเวลาที่เราใส่เล่นน่ะแล้วเรารัดเชือกแน่นๆน่ะตัวเนี้ยมันจะโอบไปกับรูปเท้าเรานะครับ แล้วก็มันจะแนบไปกับตรงหน้าแข้งเราทำให้เราอ่ะไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันบาดหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกลัวบาดก็ใส่ถุงเท้าสูงขึ้นมานิดนึงก็ได้เออแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใส่ถุงเท้าต่ำเล่น ผมว่าก็ไม่มีปัญหานะฮะมันอาจจะแบบรู้สึกรำคาญนิดนึงแบบแทงๆหน่อยๆเวลาที่เราหักตัวมากๆอะไรเงี้ยแต่มันมันไม่บาดเนื้อเออก็นอกจากนี้ตรงลิ้นเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันมีแบบเหมือนเป็นแอร์อยู่สาม port นะฮะตัวสเปคเนี่ยเขาจะบอกว่าแอร์ตรงนี้มันจะช่วยรัดเอ้ยมันจะช่วยลดแรงกดเวลาที่เราผูกเชือกเออแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่เกี่ยวเลยเว้ย <laughs> คือสังเกตดิไอ้ตรงไอ้ตรงที่เราผูกเชือกอ่ะมันจะไม่ได้ไปทับแอร์เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะผมก็เลยแบบสรุปคือของประดับใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มี benefit อะไรกับเท้าเราเออก็วัสดุนะครับหรูหราสมราคา ถัดมาที่เรื่อง Support กับ Lockdown Support กับ Lockdown ของ LeBron เนี่ย ผมเชื่อว่าใครที่ใส่รองเท้าบาสมาและเคยใส่ LeBron น่ะ จะรู้ว่าเรื่องนี้ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยเว้ย เพราะว่า LeBron ต้องการระบบ support ที่แบบดีมากๆ และระบบล็อกดาวน์ที่ ดีมากๆอ่ะ เออเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะสไตล์การเล่นพลังของเขามันเยอะมาก ดังนั้น เรื่อง support lockdown ของรองเท้า LeBron เนี่ย มันขึ้นชื่ออยู่แล้ว นะครับเอ่อผมก็เลยเรื่องนี้ไม่ รู้สึกว่า ไม่น่ามีอะไรจะต้องพูดมากมั้งอาจจะมีที่ต้องพูดก็คือเรื่องตัวระบบการร้อยเชือกของเขาที่ว่า ระบบการร้อยเชือกของตัวนี้มันจะมีใช้ทั้ง fly wire แล้วก็ใช้ทั้ง ตัวเชือกที่เป็นเชือกแบบนี้เชือกที่เราผูก อยู่ตามจุดต่างๆเพราะว่า เวลาที่เรารัดเชือกเนี้ยไอ้ตรงระบบ fly wire อาจจะเอาไม่อยู่อาจจะมีขาดเขาก็เลยใช้เป็นเชือกเส้นหนาๆเนี้ยมารองรับเลย เออก็ทำให้รองเท้าตัวนี้มันทนทานสามารถใส่ได้นาน มากขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับ ล็อกดาวน์ support ไม่มีปัญหาใส่ดีมากแล้วก็เวลาที่เรารัดเชือกแน่นๆน่ะตัวรองเท้าอ่ะรู้เลยว่า มันโอบไปเป็นชิ้นเดียวกับเท้าเรานะครับมันจะไม่เทอะทะเหมือนตัวก่อนๆก็ ทำให้เราสามารถขยับได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นนะครับ เป็นเป็น เป็นระบบ support ที่ก็จัดเต็มทำสไตล์ LeBron เขาเนาะ อ่ะ มาว่ากันถึงเรื่องว่ารองเท้า LeBron สิบแปด เหมาะกับคนเล่นตำแหน่งอะไรบ้าง Point guard ไม่เหมาะแน่นอน แล้วก็ Shooting Guard ก็ ใส่ได้ เอ่อตัว Small Forward ใส่ได้ แล้วก็ Power Forward ใส่ได้ Center ใส่ได้เท่ากับว่าใส่ได้เนี่ยสี่ตำแหน่งนะครับแต่ Point Guard ไม่เหมาะเพราะว่าคุณจะรู้สึกเทอะทะเกินไปเออแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆนะสามารถใส่ได้ น้ำหนักของรองเท้าก็จะ ประมาณ LeBron สิบเจ็ดโลนะครับ สรุปเลยแล้วกัน LeBron สิบแปดเป็นรองเท้า top ห้าของผมในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ใส่ดี ได้ court feel ชัด ซูมที่หน้าเท้าเด้งพอประมาณในระดับที่เราต้องการส้นเท้าดีดมากๆนะครับ ระบบ support จัดเต็มแล้วก็ พื้นอ่ะ พื้นหน้าเท้าหนึบส้นเท้าทนแต่ว่า ก็ยังไม่แนะนำให้ไปเล่นพื้นปูนหยาบอยู่ดี นะครับเล่นเฉพาะใน ปูนขัด indoor จะเหมาะมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้นาน และอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนถามผมมานะครับ LeBron สิบแปดหักปลายเท้ายากไหม ไม่ยากเลยครับ หักง่ายมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าใช้มือหักอะเราอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรมากหรอก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเวลาเราใส่เดินอะเราจะรู้เลยว่าแบบปลายเท้าแม่งงอง่ายแบบ ไม่มีปัญหาเลย ไม่เหมือนตัวก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรพวกเนี้ย ตัวนี้งอง่ายมากเลย นะครับ เป็นรองเท้าที่เหมือนแบบสายสปรินต์ก็เหมาะ อืม ประมาณนั้น ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ตัว Swoosh บี เค เค นะครับ อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ เป็น Nike Flagship Store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ รองเท้าราคา เจ็ดพัน บาท แล้วก็ตอนนี้ที่มีวางขายก็คือจะมีสีตัวนี้ James Gang แล้วก็จะมีสี Lakers นะฮะ ตัวสีดำม่วงที่เข้ามา อ่ะ ประมาณนี้ ไปแล้วครับ เจอกัน